ไปต่อกันที่การเสริมมูลค่าด้านซอฟต์พาวเวอร์ด้านอาหารกันบ้างนะครับ ทางทททสำนักงานสุราษฎร์ธานีก็เปิดโต๊ะ Fine Dining คลองน้อย Taste the Moment ครับ ยกระดับวัตถุดิบท้องถิ่นของชุมชนคลองน้อยครับ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานสุราษฎร์ธานีได้ร่วมกับชุมชนคลองน้อย จัดกิจกรรมคลองน้อย Taste the Moment ยกระดับวัตถุดิบท้องถิ่นสู่โต๊ะดินเนอร์สุดพิเศษ โดยมีนายบันดาลสถิรชวาลรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานี เป็นประธานพร้อมด้วยนางสาวมันธนาภูธรารักษ์ ผู้อำนวยการสำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานสุราษฎร์ธานี แขกผู้มีเกียรติอินฟลูเอนเซอร์นักท่องเที่ยวเข้าร่วมนะครับ ซึ่งจัดขึ้นที่ร้านศิลป์อำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานี ภายใต้คอนเซปต์ Taste the Moment คือการมาชิมเรื่องราว ร่วมสร้างความทรงจำ ร่วมสนับสนุนชุมชนผ่านมื้ออาหารครับ
สำหรับอาหารที่นำมาเสิร์ฟให้ได้ชิมนะคะ ก็เป็นการรวบรวมวัตถุดิบท้องถิ่นชั้นเลิศจากชาวบ้านในชุมชนคลองน้อยค่ะ เช่นมะพร้าวสองน้ำ ลูกจากและกระท้อนคลองน้อยนะ ซึ่งเขาได้รับการขึ้นทะเบียนสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือว่า จี ไอ นำมารังสรรค์เป็นเมนูอาหาร เสิร์ฟในรูปแบบของ fine dining ค่ะ กับเทคนิคการปรุงอาหารระดับเชฟผู้เชี่ยวชาญ ผ่านทางเขาเรียกว่าเมนู หก คอร์สด้วยกันนะคะ ก็จะมีชาดำขนมจาก ยำหนังหมูเจลลี่กระท้อน กระท้อนแทนไก่สองแบบ ต้มกะทิสองน้ำหอยตลับ บะหมี่แกงคั่วปลาดุกใบรา แล้วก็ยังมีเมนูขนมสี่อย่างรวมอยู่ในจานเดียวกันด้วยค่ะ ทั้งเยลลี่แคนดี้กระท้อน ทาร์ตลูกจากกาหนาดกะทิ ขนมโคข้าวสังหยดมะพร้าวขูด แล้วก็กะละแมใบเตยหอมค่ะ
การจัดกิจกรรมในครั้งนี้เป็นการส่งเสริมการเดินทางท่องเที่ยวเชิงอาหาร หรือว่า Gastronomy Tourism ครับ โดยการเผยแพร่ความเป็นอัตลักษณ์ผ่านแนวคิด Five Must Do in Thailand หนึ่งในนั้นก็คือ Must Taste ก็คืออาหารนะครับ แล้วก็ปักหมุดให้จังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นจุดหมายปลายทางการท่องเที่ยวสำหรับนักท่องเที่ยวกลุ่มที่ชื่นชอบด้านอาหาร รวมถึงเป็นการขับเคลื่อนเศรษฐกิจสร้างรายได้ให้เกิดขึ้นในห่วงโซ่อุปทานของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวและยังสามารถกระจายรายได้เชื่อมโยงไปยังภาคการเกษตรประมง ซึ่งเป็นแหล่งวัตถุดิบสำคัญของพื้นที่ เกิดการสร้างรายได้สร้างงานสร้างอาชีพได้อีกทางหนึ่งด้วยนะครับ
ค่ะ ก็เป็นการผสมผสานของวัตถุดิบชั้นนำในบ้านเรานะคะซึ่งบางทีเราก็นึกไม่ออกว่าเอ๊ะมันจะลงตัวกันได้ยังไงแต่ถ้าถามว่าอร่อยไหมเห็นจากสีหน้าของผู้ที่ได้รับประทานไปก็น่าจะฟินอยู่
อืม ครับ อืมครับ อืม อืม ครับผมก็เรียกว่า
อืม
Fine Dining เนี่ยก็คือเหมือนอาหารร้านหรูๆเขาจะจัด
ค่ะ อืม
อาหารลักษณะนี้นะครับ เนี่ยคิดดูละกันวัตถุดิบของเราก็สามารถไปอยู่ในจานแบบนั้นได้
ใช่
อยู่ที่การสร้างสรรค์นั่นเองนะครับ
ใช่แล้วค่ะ